I wanna take you to a place not very far from here.
เก็บผลผลิตนะเนาะเวลาเราอย่างเช่นตรงนี้เป็น ศูนย์ในการที่จะใช้ในการ เก็บเมล็ดพันธุ์หรือทำเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ก็สามารถมาส่งศูนย์กเกษตรพันธุ์ข้าวนี้ได้นะครับ ก็ทำให้ข้าวของท่านนะครับก็ได้ราคา เป็นราคาที่ตามปกติ
ค่ะเรียนท่านผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ดิฉันอนิดาอริยางกูลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอแสดงความยินดี กับการเปิดตัวศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นกเกษตรพันธุ์ข้าว ภายใต้โครงการ MSC by AD สุพรรณบุรี ของคุณชยดล นาประเสริฐ และคุณอัญชลีพรวิริยกิจ ที่มาร่วมก้าวอีกก้าวหนึ่งที่เป็นก้าวสำคัญที่จะเสริมความแข็งแรง ให้กับเครือข่ายกล้าแผ่นของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยคูโบต้าสรรค์วิทยุค่ะ การเปิดศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นแห่งนี้นะคะ ไม่เพียงเป็นช่องทางการตลาด แต่ยังเป็นการยกระดับคุณภาพการบริการนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะตอบโจทย์ลูกค้าและสนับสนุนการเกษตรสมัยใหม่ ดิฉันขอขอบคุณคุณชยดลและคุณอัญชลี ที่ทุ่มเทและมีความสามารถที่ทำโครงการให้เป็นจริงในวันนี้นะคะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าศูนย์เพาะกล้าแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์กลางแห่งความสำเร็จ ที่ช่วยพัฒนาภาคการเกษตรในจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ให้ก้าวหน้าและเติบโตไปพร้อมกันกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น สุดท้ายนี้ดิฉันขออวยพรให้ศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นแห่งนี้ ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด และมีความพึงพอใจของลูกค้าตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ นะครับก็
ท่านนะครับ แล้วก็ พี่บอยคุณมุกนะครับ แล้วก็ สมาชิกทุกท่านเลยละกันนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าตำแหน่งนะครับ ก็วันนี้ผมตัวแทนจากสยามคูโบต้านะครับ ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมเป็นเกียรติกับก เกษตรพันธุ์ข้าวนะครับ ที่ได้เปิดศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นขึ้นอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทางสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็ คูโบต้าสรรค์วิทยุนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ทางเรานะครับ ก็มีจุดเริ่มต้นที่จะเพาะกล้านะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับหนึ่งเลยนะ สองก็คือปัจจุบันนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยออกพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมาตลอดเลย การที่เรามีแผนเพาะกล้าเอง ก็ทำให้เราเนี่ยมีข้อได้เปรียบนะครับ เราจะได้มีพันธุ์ใหม่ๆ ขายทันคนอื่นนะครับ
ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เสียสละเวลานะคะอันมีค่ามาร่วมงานของเรานะคะ ก็อยากจะขอบคุณไว้ณที่นี้ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณเหมือนกันครับ ถ้าสมมติไม่มีแขกผู้มีเกียรติวันนี้กองเกษตรของเราก็คงไม่ได้มีวันนี้ได้นะทั้งลูกค้าที่อยู่กันมา 20 กว่าปีในหน้า แล้วก็ พนักงานชุดใหม่พนักงานทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ 9ขอเปิดศูนย์พร้อมกันเลยครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ นะครับก็ตอนนี้เราได้เปิดศูนย์